สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ วัดบ้านหนองบัวบาน เพราะว่ามื้อนี้เป็น เพิ่นว่าสิบวงสรวงอยู่ดอนปู่ตา
มึงบัน
ผ่านมามันก็มีแต่หมอลำวงดนตรีเนาะ ผมก็เลย เลยมาวัด มาเบิ่งตัวเลขที่เห็น
เห็นบ่
เมื่อหลายวันก่อนผมได้มาก็เห็นเลข
มันเป็นหยังเนี่ยเกียรติหยังเนี่ย
เจ็ดสามห้าและห้าห้าสอง
เกียรติสามสมบัติ
มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกครับ อยู่แขวพญานาค
เกียรติแปดก็สิเลขดังเขาซั่นแหล้วเนาะ
มันสิเห็นตัวเก่าบ่ ก็เลยมาส่องเบิ่งอีกครับ เป็นรอบที่สองว่าเลขปู่เพิ่นให้มื้อนั้นน่ะ มันสิเขียนบ่
เวลาเขาใส่
เลยมาส่องเบิ่งอีกครับ
คือชัดแท้
หึ
โต
ก็ส่องเบิ่งคนหมู่กันหลายอยู่ครับ แต่ว่าเห็นบ่คือกันคือเก่าล่ะครับ ผมก็เห็น
มีสองตัวตัว
มันก็มีเจ็ด มีสาม มีห้าคือเก่าครับ ในตาผมเห็นครับ แต่ว่าห้าห้าสองที่เห็นมื้อนั้นบ่เห็นครับ เห็นแต่สามห้าก็มีเจ็ดคือเก่าครับ เจ็ดสามห้าตัวเก่าครับ เลยมั่นใจอยู่ครับงวดนี้ก็สิมาแยกออก เป็นหกประตูสิซื้อสามห้าห้าสาม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละครับ ตามเลขที่เห็นในแขวพญานาคหรือเขี้ยวพญานาคนี่ครับ หามีโชคมีดวงอีกก็เลยสิซื้อตัวเห็นนี่แหละครับ ก็เห็นอยู่ครับนี่เจ็ด มีเจ็ดมีสามมีห้าคือเก่าครับ แต่ว่าคู่ที่สองบ่เห็นครับ ก็เลยมั่นใจเจ้าของ ต้องซื้อตัวเจ้าของเห็น หามีโชค หาปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภอีก ผู้อื่นมาเบิ่งก็เห็นเป็นตัวอื่นล่ะครับ เพราะว่ามันโชควาสนามันบ่พร้อมกันครับ โชคลาภมันบ่พร้อมกันเนาะ ก็เลยเห็นตัวเก่าล่ะครับ อืม ก็เลยมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ก็มีหอปู่ อยู่ข้างๆวัดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เบิ่งบรรยากาศวัดเพิ่นเพิ่นไปเรื่อยๆก็เลยสวยงามดีครับ รอบๆโบสถ์เพิ่นครับ ทางนี้มันก็ป่าไม้ต้นไม้หลาย ร่มเย็นดีครับ เป็นตามาพักผ่อนดี ผู้เฒ่าผู้โถมันก็มาอยู่วัดอยู่วาล่ะครับ นั่งอยู่นำร่มเว้ากันคุยกันอยู่นี่ล่ะครับ ร่มรื่นดีครับ วัดบ้านหนองบัวบาน ผมก็เดินไปเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตัวเลขก็ยังคงที่ครับบ่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าคู่หนึ่งก็บ่เห็น ห้าห้าสองบ่เห็นครับ หายไปแล้วครับ ก็เห็นแต่ตัวเห็นที่แรกนะครับเจ็ดสามห้า ยังคือเก่าอยู่ครับ ก็จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงซื้อเบิ่งงวดนี้หามันเป็นจั่งบุญน้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งผมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ช่องใหม่ๆช่องบ่ทันมีแฟนคลับบ่ทันมี เอฟ ซี หลายดอกครับ อืมพอได้มีกำลังใจหาเลขหาหวยหา ตัวเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้อง อืมหามันถูกก็สิบอก ได้เห็นอยู่ไสก็สิมาบอกพี่น้องท่านผู้ชมล่ะครับ มาเบิ่งวัดเพิ่นครับบัดงามพญานาคก็หลายตัวครับ ซ้ายขวามีเบิด ทั้งหน้าทั้งหลัง วนไปเรื่อยๆส่องหาตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ หาโชคหาลาภนำเขี้ยวพญานาคนำตัวพญานาคนี่นะครับ อยู่ในเลาะโบสถ์เพิ่นนะครับ โอ้ยมันก็งามเนาะเดี๋ยวนี้มันก็สีก็จืดจางแหน่จักหน่อยแหล้วเนาะครับ พี่น้อง ยังงามอยู่ครับ เดินรอบๆโบสถ์เพิ่นนะครับ เบิ่งพญานาค สวยงามวัดเพิ่น ตะเวนตกตะเวนออกทิศใต้ทิศเหนือก็เลาะเบิ่งคักๆก่อนครับ งาม โดนๆจั่งมาเที่ยหนึ่งเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาถี่อยู่ครับ เพราะว่า เคยได้เลขนำเขี้ยวพญานาคเนาะก็เลยมาส่องเรื่อยๆครับหามีโชคมีลาภงวดต่อๆไปครับ มาเพิ่นให้โชคลาภอีก ตัวเลขที่เห็นมันก็คงที่อยู่บ่บ่หนีไปไสครับ คนอื่นมาเบิ่งก็เห็นไปเรื่อยๆมันบ่คือกันเนาะ โชคลาภมันบ่มาพร้อมกันดอกพี่น้อง อืม โชคไผโชคมันเนาะ แต่ละงวดละหยังคนก็แสวงหานี่เนาะ ผ่านมาดอนปู่ตาบ่ทันแวะหรอกครับ ก็เลยมานี่ก่อน เพราะว่าดนตรีดังโพด ก็เลยมาพักผ่อนอยู่วัด มาเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดบ้านหนองบัวบาน เช้าห่มเย็นดีอยู่ บ่ายๆสองพู้นล่ะครับ วงดนตรีเลิกจั่งสิไปเบิ่งตัวเลขที่ดอนปู่ตา ตอนนี้ก็มาพักผ่อนอยู่นี่ก่อนครับ วัดหนองบัวบาน เบิ่งบรรยากาศอยู่วัด คนก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ครับ บ่ขาดจักเทื่อครับ มาบูชาขอพรแล้วก็ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สร้างเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ครับ พวกผู้เฒ่าเพิ่นประจำอยู่วัดก็นั่งคุยกับพวกช่างอยู่ล่ะครับ ไปได้มาตัวใดก็มาคุยกันอยู่ห่มนั่นล่ะครับ ม่วนดีเย็นดีเนาะ บางคนก็เอาสาดมานอนนำร่มไม้พักผ่อนผู้เฒ่าเนาะ ก็มานั่งคุยกับเขาเจ้า โอ้ม่วนครับอยู่วัดนี่ <laughs> มันร่มรื่นดี ต้นไม้มันหลายเนาะ วัดสถานที่ก็กว้างขวางดี อืม สำหรับตัวเลขที่เห็นก็คือเก่าล่ะพี่น้องยังบ่เปลี่ยนแปลงอยู่ เจ็ดห้าสาม เปลี่ยนตั้งแต่ห้าห้าสองเนาะบ่เห็น มาเบิ่งวันนี้เห็นแต่เจ็ดห้าสาม ก็สิเฮ็ดหกประตูลองเบิ่ง อืม อาจจะเจอเลขดังเนาะครับ เพราะว่าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยมันมันดังมาแล้วครับ สามห้าห้าสามนี่ก็ ก็ดังอยู่ครับ ก็ซื้อได้ก็สิซื้อครับ ซื้อบ่ได้ก็ บ่ซื้อเท่านั้นแหล้วเนาะ <laughs> พี่น้อง คันเขาขายจั่งสิได้ เขาบ่ขายก็บ่ได้แหล้วเนาะ ตามเบิ่งเลขคำนวณของผมแล้วเลข ห้าสามนี่ผมว่าเป็นลาง สิมาแยกออกเป็นหกประตูคือ บนมันต้องมาเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เลขดังก็บ่ซื้อหรอกครับ สิซื้อเลขที่เห็นนี่นะครับ แต่ว่าบนสิเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด ล่างก็สิซื้อ สามห้าสองห้า สองหก สามหกแค่นี้ครับ สี่คู่นี่ หามันขึ้นมันลงครับ ซื้อรัดไว้เลย สามห้าสามหกสองห้าสองหก จบเลยครับล่างอย่างเดียว บนก็สิซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านี้ครับ บ่ซื้อตัวอื่น สิดังมาแต่ไสก็บ่ซื้อ เพราะว่ามั่นใจเจ้าของ สิซื้อแต่เลขเจ้าของเห็น จักหน่อยก็จั่งสิออกไปดอนปู่ตา ใกล้สิฮอดบ่ายสองแล้ว เพิ่นสิจบแล้วติวงดนตรี สิไปเบิ่งเขาเจ้า สิได้เลขบ่งวดนี้ เพิ่นสิให้ตัวใด ก็สิมาฝาก พี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้าได้ดอนปู่ตา เพราะว่าช่อง YouTube มาหลายครับ เห็นหลาย จากกาฬสินธุ์อุบลก็มี แต่แถวบ้านเรานี่มันก็หลายอยู่เนาะ ช่อง YouTube ก็บ่ได้ไปใกล้เขาเจ้าดอกว่าช่องน้อยๆเขาเจ้าบ่รู้จักดอกเนาะ ก็อยู่ไกลๆ ถ่ายอยู่นอกนอกจั่งเอามาเว้าเอา ได้ตัวใดจั่งมาบอกพี่บอกน้อง เพราะมัน หลายช่องมามื้อนี้อยู่ดอนปู่ตา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ยตัวเลขก็มาเบิ่งมันก็คือเก่าอยู่เนาะมันก็ได้เจ็ดสามห้าคือเก่าอยู่อยู่พี่น้องบ่เปลี่ยนแปลงอืมผมก็สิลองซื้อตัวนี้ล่ะคันมันบ่อั้นเนาะคันเจ้ามือเขาบ่อั้นก็สิได้ซื้อตัวนี้ล่ะลองเบิ่งถูกบ่ถูกก็เป็นแนวทางเนาะบอกพี่บอกน้องมักก็จั่งซื้อเด้อบ่มักก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเอ้ยอืมซื้อตามที่เห็นมาคืองวดก่อนก็เห็นก็ถูก <laughs> พอได้ใช้อยู่อืมอาศัยดวง ดวงบ่ให้ก็บ่ถูกแล้วเนาะครับ พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังก็ได้แค่นั้นล่ะพี่น้องบอกพี่บอกน้อง